ที่กองอยู่ตรงหน้านี่ก็ เยอะแยะหมดแล้วครับ คุณโหน่งก็เอามาฝาก มีทั้งมะม่วงอกล่อง แล้วก็มีทั้ง หมูแดงหมูกรอบบะหมี่ เกี๊ยวเกลือเอามาเยอะแยะหมดแล้วครับ ก็ขอบคุณคุณโหน่งมากนะครับ
แล้วก็สละค่ะคุณพี่วี
ก็ เออเยอะแยะหมดเลยจะกินหมดหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยก็
มะม่วงนี่ของใครคะ
ของคุณโหน่งนะครับ
ไม่ใช่ของแม่นกเขา
เออของแม่นกเหรอครับอ่าเนี่ย
เออแม่นกเขาฝากมา
ดีนะเขารักกันสองคนนี้เราก็ดีใจด้วยนะครับขอบคุณคุณโหน่งมากนะครับ
อืม
ที่ส่งกับข้าวมาให้เยอะแยะเลย
ดูนะคะ
ก็รู้ว่าขายไม่หมดมันเป็นของเหลือก็เลยเอามาให้ผมผมก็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 รู้นั่นแหละเออ บางอันก็มีกลิ่นนิดๆนะครับ
กินนี่กินแบบว่าหอม
อืม กลิ่นหอมนะครับกลิ่นหอมของกระเทียมเจียวที่เจียวสดๆกลิ่นนั้นน้ำซุปที่เป็นกะโหลกแมวกะโหลกหมานี่ซึ่งไม่มีใครทำได้หอมแบบของร้านคุณโหน่งนะครับ
โอ้โห อ่านะคะ
ก็ขอให้คุณโหน่งนะครับเฮ้ยอะไรหนอนเหรอโอ้ไม่ใช่นะครับเอ๊ะมันเป็นเส้นได้นะครับลืมไป
เฮ้ย
อันนี้เกี๊ยวนะครับเกี๊ยวมีอันนี้เกี๊ยวกุ้งนะครับเกี๊ยวปูเขาคุณโหน่งเขาจะไม่ค่อยชอบครับมีแต่เกี๊ยวกุ้งกับเกี๊ยวหมูนะครับ
เฮ้ย ทำไมเขาไม่แพ้ปูเหรอคะ
เขาไม่เขาไม่ชอบกินปูครับผมเคยกินอยู่พักหนึ่งนะครับเคยกินอยู่พักหนึ่งนะครับ
อืม
ก็เดี๋ยวผมก็จะไปพัทยาเอาไปฝากนักมายากลด้วย
อืม
เจไม่นั่นนะครับเจไม่ฝาก
อ่า นี่ไงเจ๊ใหม่นี่ไงเจ๊ใหม่พี่วี
เจ๊ใหม่นี่เจ๊ใหม่ เออของพี่วีนะครับก็บ้านผมมีสิบกว่าคนก็ฝากมาสามกล่อง
ฝาก
เอสลัดนะครับก็กล่องหนึ่งก็มีสี่อันห้าอันนะครับก็ขอบคุณเมียพี่วีด้วย
เออ
นะครับ
ค่ะ โอเคเราจะกินเราจะกินมะม่วงก่อนหรือเราจะกินบะหมี่ก่อนจะกินของแม่นกหรือจะกินของพ่อโหน่งก่อน
กินของแม่นกกับพ่อหน่งก่อนเพราะสองคนนี้เขารักกันมาก
อ๋อ